ทักทายสบายดีจ้า
แม่นค่ะแม่นค่ะแต่ว่าอะไรท่านเจ้า
ตอนนี้แม่ในนภากะนั่งอยู่บนรถทัวร์เนาะทุกคน
มีสอนช่วยจับรางวัล
นั่งเดินทางไป
อ่ามีสิทธิ์จับรางวัลเลย
จังหวัดปราจีนบุรีเนาะ
ใหม่หรือเก่าก็สามารถไปได้
หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าไปยังจังหวัดปราจีนบุรีเนาะนี่ก็คือ
อ่า
อันเดินทางไปเยี่ยมชมฟาร์ม
เดี๋ยวจะส่งไลน์ให้
กับอันทีมงานบริษัท
เพชรส่งไปในไลน์
New Success World เนาะทุกคนไปเยี่ยมชมฟาร์มเฮ็ดถั่งเช่า
เพชรก็ ลืมต้องไปทวนใหม่ แต่ว่าคนที่จะรับเข็ม แล้วคนไม่รับเข็มก็ไปได้
อุ้ยแสงแดดออกแล้วทุกคน
ไปทั่วเฮานี่
เวลานี่
ที่นี่เพชรก็สิเช็คว่าทั้งอาจารย์มีคนหลายบ่ก็สิให้หารถทั้งหุ่นมาก็จังบ่ต้องเดินทางไกล
อันประมาณเจ็ดโมงกว่าๆแล้วทุกคนเนาะ อากาศก็ เย็นสบายพอดี ถือว่าอากาศดีมื้อนี้เนาะ มีแสงแดดพร้อม
แม่นค่ะแม่นค่ะยี่สิบสี่
แดดกำลังขึ้นทุกคน
แม่นมันยังบ่ได้มันยังบ่ได้เดินทางยากช่วยกัน ทักหากัน เออนั่นล่ะ มันจังบ่ยากแล่นไกล แม่นก็ยัง